เฮ้ยมา วางเลย เดี๋ยวมาล้างให้ดีกว่าไปกันบ้าง
ตายละ ตายแล้วนิ้วตายละนิ้ว
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
ก็อะไรอ่ะ ฮะ
เห็นใจกัน
เอาเนี่ยล้างให้มั่งไปกันดีกว่า
อ่ะเออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ช่วยนะควร
ง่ายไหม ว่าจะเดินไปแล้วเนี่ย
เอาเหรอ จะก่อไปนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะ
กลับ
มาล้วงอะไรตรงนี้
ขอยาหน่อย ฉีดยารอบสะดือ
เป็นอ่ะฮะ เนี่ยแหละปัญหาของปากออฟเนี่ย
<laughs>